นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกกราบนอบน้อมจิตพระพุทธ ลูกขอนอบน้อม เกิดใหม่ในร่างเดิม นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลูกน้อมรับชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ชีวิตเติมเต็มไปด้วยความสุข ชีวิตเติมเต็มไปด้วยความรัก ชีวิตเติมเต็มไปด้วยครอบครัวที่แสนน่ารัก อบอุ่นใจ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลูกมีสมองอัจฉริยะ สร้างประกอบการธุรกิจใดๆ เติบโตแบบง่ายดาย มีลูกค้าที่น่ารัก นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลูกมีชีวิตที่ดีๆ เข้ามาหาลูก เกิดใหม่ในร่างเดิม พบคนที่ดี มีมิตรภาพที่น่ารัก เป็นที่รักของเทพเทวดาทุกๆสารทิศ ลูกน้อมมีจิตที่ตื่นรู้ถึงจิตใต้สำนึก มีสมองอัจฉริยะตื่นรู้ทั้งด้านทางโลกและด้านทางธรรม น้อมจิตจักรวาล เทพเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน จงมาเป็นสักขีพยานชีวิตของลูกใหม่ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ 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 สาธุ